ซื้อเก้าอี้มาแพงแค่ไหนก็นั่งไม่สบาย อาจจะเพราะว่าขาดสิ่งนี้กับนี่เลย NUBWO X122 เก้าอี้ gaming และรักสุขภาพในตัวเดียว เป็นเกมเมอร์ยุคนี้เนี่ยนอกจากจะต้องเล่นเกมให้เก่งแล้วยังต้องใช้เวลาฝึกฝนอีกด้วย นั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์วันละหลายชั่วโมงก็อาจจะกระทบสุขภาพในระยะยาวได้ เก้าอี้ gaming ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ออกแบบมาให้รองรับสรีระร่างกายของเราได้แบบ 100%และมันจะดีกว่าหรือเปล่า ถ้าเราจะมีเก้าอี้ gaming และเก้าอี้สุขภาพควบคู่ไปด้วยกันเลย วันนี้ผมอยากจะมาแนะนำเก้าอี้ gaming ที่เป็นมากกว่าเก้าอี้เพราะมันยังช่วยรักษาสุขภาพได้อีกด้วย ตอบโจทย์ทั้งเกมเมอร์และสายทำงานอย่างจริงจัง มากันเรื่องของดีไซน์ก่อนเลย ดีไซน์เนี่ยเรียบหรูไม่ได้ดูเป็นเก้าอี้เกมเมอร์แบบสุดโต่งสามารถแต่งตัวได้หลายลุคเพราะมีการเดินเส้นด้วยด้ายมีความเหลือบสีเขียว เพิ่มกิมมิคให้ดูมีความเป็น gaming เล็กน้อยแต่ไม่ใหญ่ตะโกนเกินไป ด้านหลังมี detail รอยข่วนทำให้ดูดุดันและยังเท่มากขึ้น ส่วนเบาะเนี่ยมีขนาดกว้าง นั่งสบายไม่อึดอัดใช้ memory foam 100%นั่งสบายคืนตัวเร็วหุ้มด้วยหนัง PU ทำให้เราใช้งานได้ยาวส่วนขาเก้าอี้มาแบบ 5 แฉกครับทำจากเหล็กมีความแข็งแรงทนทาน กระจายน้ำหนักได้ดี ซึ่งรองรับน้ำหนักได้มากถึง 180 กิโลกรัมฉะนั้นใครน้ำหนักเยอะหายห่วงได้เลย รวมไปถึงตัวโช้คของเก้าอี้เนี่ยใช้แก๊สลิฟคลาส 4 ขนาด 80 มิลลิเมตรแต่ตัวเก้าอี้เนี่ยจะไม่มีหมอนรองศีรษะมาให้ ซึ่งนี่อาจจะเป็นข้อดีของใครหลายคน เพราะว่าจะไม่มีหมอนรองศีรษะมาให้เกะกะ แต่ก็ยังคงนั่งสบายรองรับสรีระทุกส่วนได้อย่างถูกต้อง ล้อก็ไหลลื่นเป็นวัสดุแบบ PU ขนาด 60 มิลลิเมตรเคลื่อนที่ได้สะดวกไม่มีสะดุดแถมแข็งแรงทนทานด้วย มากันเรื่องของฟีเจอร์กันบ้างครับ เก้าอี้ตัวนี้สามารถปรับเบาะรองหลังเพิ่มขึ้นทีละ 30 องศาได้ ซึ่งเป็นเก้าอี้ตัวแรกของทาง NUBWO เลยที่มีฟังก์ชันแบบนี้ สามารถปรับได้หลายระดับ บอกเลยว่าฟีเจอร์นี้มีประโยชน์สุดๆเลยครับ เพราะเราสามารถจะนั่งเก้าอี้ระดับไหนก็ได้ ปรับเบาะให้รองรับหลังของเราได้แบบพอดี เราจะได้ไม่ต้องมานั่งหลังค่อมบ่อยๆ ซึ่งจุดนี้มีประโยชน์มากๆ มันช่วยค้ำจุนหลังของเราทำให้หลังได้รับการ support อย่างเติมเต็ม ฉะนั้นนั่งนานๆเนี่ยก็ไม่มีการปวดหลังแน่นอน และเก้าอี้สามารถปรับความสูงของเก้าอี้ได้อีก 10 เซนติเมตร ใครที่แขนขายาวหรือสาวๆที่ตัวเล็กก็บอกเลยว่าหายห่วง เพราะนอกจากจะปรับความสูงขึ้นลงได้แล้ว ที่รองแขนก็ปรับได้แบบ 4D ปรับได้ละเอียดมากๆ ไม่ว่าจะเป็นปรับขึ้นลง ขยับซ้ายขวา บิดซ้ายบิดขวา ถอยหน้าถอยหลังก็สามารถปรับได้ เรียกได้ว่ามีการปรับมาให้แบบจัดเต็ม ปรับจนกว่าจะมั่นใจว่าพอดีกับร่างกายได้เลย และฟังก์ชันที่ขาดไปไม่ได้เลยครับ นั่นก็คือการปรับเอนนอนตั้งแต่ 90 องศาถึง 135 องศา นั่งทำงานหรือเล่นเกมเหนื่อยๆก็ปรับเอนได้แบบชิลๆ และตัวเก้าอี้มีการประกันให้ถึง 2 ปีเต็ม โดยสรุปแล้วบอกเลยว่าเก้าอี้จาก NUBWO รุ่น X122 ตัวนี้คุ้มค่ามากๆ ทั้งด้านของการใช้งาน ฟังก์ชันต่างๆ เรียกได้ว่าซื้อ 1 ได้ถึง 2 เลยครับ ได้ทั้งฟังก์ชันของเก้าอี้ gaming และฟังก์ชันของการดูแลสุขภาพในตัวเดียว นอกจากจะเป็นเกมเมอร์แล้ว อย่าลืมดูแลสุขภาพหลัง คอ บ่า และไหล่กันด้วยนะครับ ซึ่งใครสนใจเนี่ยก็ตามไปสั่งซื้อกันได้หลากหลายแพลตฟอร์ม หรือจากลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ